สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาแจก ID กันวันนี้เราจะมาแจกเกี่ยวกับไลน์กันนะคะ ก็ชื่อว่าเฟซของเราคือ Five Nights at Miku ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ รูปจะเป็นอย่างนี้ เป็นมิโนสมิเนนิวนะคะ
เนี่ยเขาไปเอาไปให้อย่าง
ก็จะเป็น Survivor Night นะคะ
ของเรื่องจ้า
ก็จะเป็นรูปทอยบอนนี่นะคะ ก็ส่วน ID ก็คือ Fourrinna ก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เบอร์นะคะ ก็จดไว้เลยนะคะ แล้วก็ QR code นะคะ ให้ดูสักแป๊บหนึ่ง เสร็จยัง โอเค นะคะ ก็ เรียบร้อย ก็ไลน์นะคะ ก็มาแจกนะคะ ก็สำหรับว่าแอดกันเยอะๆนะคะ ก็ถามว่ารถนี้ไปเอามาจากไหนไปเอามาจาก Google ก็มีนะคะ มีใครแอดเข้ามาหนึ่ง นี่ ก็ไลน์ต่างๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็จะมาบอกอย่างหนึ่งนะ คือว่าถามว่าไอ้ที่เราเขียนแม่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะ ให้เราเข้าไปที่รายชื่อนะ อันนี้ก็จะสอนนิดหน่อย อย่างเช่นเราอยากเปลี่ยนชื่อ first ให้เป็น ครู first แล้วก็คลิกไปที่รูปดินสอ แล้วก็ลบ แล้วก็เขียนนะ โอเคนะ แล้วเราก็กดเซฟ โอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อนไปเจอนะ เขาก็จะเปลี่ยนให้เราเป็นครู first อันนี้ก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ อันนี้ก็ถามว่าไอ้นาฬิกานี่มันคืออะไร ก็คือว่าเขาจะโพสต์อะไรอย่างเงี้ย รูปภาพที่เราโพสต์ ก็ จริงๆแล้วหลายคน ถามว่าเราสร้างกลุ่มยังไง อย่างแรกเข้าไปที่บวกคนนะ
พี่เจ้าอะของพี่เจ้าทั้งหมดเลย
แล้วก็จะมีคำว่า add กลุ่ม นะคะ ก็ อันนี้ก็ไว้สแกน QR code นะ ก็จะเป็น 4 ทางเลือก นะคะ ก็ซึ่งเราไม่สอนไอ้ search by ID นี่ก็ช่างมันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ